สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเซตค่าเครื่องบันทึก NVR ยี่ห้อ DivioTec รุ่น SRA211 Series นะครับ เพื่อให้สามารถดูกล้องวงจรปิดผ่าน LAN และผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เริ่มต้นให้ไปที่เบราว์เซอร์ของเครื่องบันทึกเลยนะครับ หน้าตาเบราว์เซอร์ของเครื่องบันทึก Divio ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีชื่อผู้ใช้นะครับ รหัสผ่าน ภาษาให้เลือกภาษานะครับ ก็วันที่รูปแบบวันนะครับ รูปแบบเวลา รหัสผู้ใช้ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ค่าโรงงานจะเป็นแอดมินนะครับ รหัสผ่านก็คือแอดมินเหมือนกันนะครับ คลิกปุ่มเข้าใช้งาน ครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่า แล้วไปที่ Network นะครับ หัวข้อ Network การตั้งค่านะครับ ในแท็บ WAN นะครับ ในแท็บ WAN HTTP port number นะครับ 80 ครับ ใช้พอร์ต 80 ผมใช้ 80 นะครับ RTSP port number ใช้ 554 นะครับ ค่า default LAN ชนิดของ Network ให้ Fix IP เลยนะครับ ตั้งค่าเป็น Fix IP หมายเลข IP ของเครื่องบันทึกนะครับ ตัวนี้ของผมตั้งไว้ 192.168.1.24 นะครับ ตามวงของตัวเราเตอร์นะครับ Subnet Mask นะครับ 255 25 250 นะครับ Default Gateway ก็วิ่งเข้าหาเราเตอร์เลยนะครับ ส่วน Primary DNS ก็ตั้งของผมตั้ง 8888 นะครับ 8844 นะครับ เป็น proxy ของ Google นะ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปไปที่ เราเตอร์นะครับ เป็นเบราว์เซอร์ของเราเตอร์นะครับ เข้า ผมใช้เราเตอร์ของ 3BB ยี่ห้อหัวเว่ยนะครับ รุ่น MT880 ไปที่ Basic ครับ เพื่อไปทำการ forward port ไปที่ NAT นะครับ ไปที่ Virtual Server ผมตั้งไว้ที่ forward port ไว้ที่ 80 นะครับ port 80 start port นะครับ end port number 80 local IP address ก็คือ 192.168.1.2.4 ก็คือหมายเลขของเครื่อง NVR นะครับ start port local เป็น 80 นะครับ end port local เป็น 80 นะครับ แอปพลิเคชันตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ส่วนโปรโตคอลก็เป็น all ไปนะครับ ต่อไปครับเป็นพอร์ตของ RTSP นะครับ เราต้องตั้งด้วยนะครับจำเป็นต้องตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับแอปพลิเคชันเป็น DVO ตั้งชื่อให้เป็น DVO RTSP นะครับโปรโตคอลเป็น all ไปนะครับ Start port number เป็น 554 End port number เป็น 554 เหมือนกันนะครับ ส่วน local IP address ก็เป็น IP ของตัว NVR นะครับ หรือเครื่องบันทึกนะครับ Start port local เป็น 554 End port local เป็น 554 นะครับ มีแค่ 2 รายการนะครับ เสร็จแล้วทั้งหมดก็ submit เลยนะครับ ต่อไปครับ ไปตั้งโดเมนนะครับ เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อเข้ามาในตัว DVR ได้นะครับ เป็น DDNS นะครับ ตัวนี้ผมใช้โดเมนเป็นของ DYNDS นะครับ ตั้งชื่อ host นะครับ เอา host มาใส่นี้ใส่อีเมลไป แล้วก็ user ที่เราใช้เข้าตัวเว็บ DYNDS นะครับ ใส่ไปนะครับสำหรับล็อกอินนะแล้วก็ password ก็เป็น password ที่เราเข้าล็อกอินเข้าไปในตัวเว็บตัวนี้ครับนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับก็ submit ครับ เรามาดู DVR ครับ โทษครับ NVR นะครับ ไปที่ นี่ผมเซตค่าไว้หมดแล้วครับ ก็คือ มันก็จะมีละนะครับ การเซตค่า Network ดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับของเครื่องบันทึก NVR รุ่น DivioTec รุ่น SRA 211 Series นะครับ ก็มีเท่านี้ครับ